ที่ตลาดสีเขียวสุพรรณบุรี อู่ทองนะครับ วันนี้มา ดู อู่ทองว่าเป็นยังไง เพราะว่าในช่วง 2 ปีที่ผมอยู่ที่เปรูนะครับ ผมก็ติดตามในเรื่องของ สุพรรณบุรีพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสนใจ การทำการเกษตร permaculture แต่ว่า <laughs> จะต้องมีที่ดินก่อนนะครับ ทีนี้ก็เลยมองที่มันไม่ไกลมากนะครับ ก็ สุพรรณบุรีเนี่ยน่าสนใจทีเดียว ตอนนี้ก็ดูสุพรรณอู่ทอง เลาขวัญเลาขวัญก็อยู่เขตติดกับ อู่ทองนะครับ อีกสักพักผมจะไปที่เลาขวัญเมื่อกี้ไปแล้วล่ะ ตระเวนไปเรื่อยวันนี้คือ ต้องการอยากจะดูว่าพื้นที่รอบๆเป็นยังไงนะครับ ถนนหนทางเป็นยังไง ดูถนนก็สวยดี ถนนดีทีเดียวนะครับ ที่สุพรรณ ดีมากๆด้วย พื้นที่แถบนี้เห็นทำ ไร่อ้อยกันเยอะ เยอะจริงๆรถก็ มี ความที่ถนนดีนะครับ รถก็สามารถที่จะวิ่งไปใช้ความเร็ว ได้ดีมากๆ น่าอยู่นะครับ สุพรรณบุรี